ท้ายนะครับผม ปิดเทอร์โบมาครับผม มาแล้วครับผม300โอ้โหเบาจัดมาครับผมตรงนี้3,600 600มาอีกแถวนึง มาอีกแถวนึง9,600เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราไปอยู่ในเกมดอกไม้ไฟวายแป้ง มาครับผมเรามาดูตารางการจ่ายกันนิดนึง นะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นนะครับผม จะรู้ตารางการจ่ายกันเลยว่ามีอะไรบ้างตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมา คร่าวๆคร่าวๆมา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมคร่าวๆกันเราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม bet ที่5 บาทมาทุนที่100นะครับผมดอกแรกก็ไม่เข้าแล้วก็10ทีไปก่อนเลยนะครับผมเอาดวงทิ้งไปก่อน นะครับผมเอาดวงทิ้งไปก่อนครับผม บึ้มเข้าไป1ทีบึ้มไปอีก1ที200 292 292แล้วมาต่อด้วย54 บาทโอเค400สวยอยู่นะ สวยอยู่ มา ไป1เป้ง จัดไป1เป้ง โอ้โหหมดแล้ว หมดซะแล้ว ลุยต่อครับผม มาแล้วผมเราจะเข้า scatter หรือเปล่าจะเข้าสเก็ตไม่เข้าครับผม บ๊บเป้งครับผม ไม่นึกว่าจะมาอีกหนึ่งเป้งนึกว่าจะมาอีกหนึ่งเป้ง หวังไม่ได้เลย หวังลมๆแรงๆไม่ได้เลย ไม่มาเลยวะเฮ้ย ไม่มาเลยวะเราเทอร์โบกันเลยดีกว่าถ้างั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยถ้าไม่มาเข้าสู่จริงนะ โอเคดูทรงต้องเข้าสู่แล้วแหละ ต้องเข้าสู่แล้วแหละดูทรง ต้องเข้าสู่แล้วแหละมั้ง เข้าสูตรเลยนะผมเจอ Y กด Y 10 ทีครับผมตามสูตรเรา step นี้1ครับผม2 3 4 5 6 7 8 9และ10ครับผมมาแล้วครับผมเรามาลองดูสูตรนี้กันเลยดีกว่าเอา bet สัก50ไหม50 50 bet 50 10 ทีครับผมแล้วเรามาดูสูตรกันว่าเป็นยังไงครับผมไปครับผมลุยเลยครับผมลุยกันเลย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  มาดิมาดิมากันอยู่มากันอยู่ มาครับผมลุยกันต่อฮะ ไปเองครับผม ไปเองครับผม มากับสูตรนี้บอกเลยไม่มีพลาดครับผมมากับสูตรนี้ไม่มีพลาดครับผม ของจริงครับของจริง เอาดิ เอาสิ เอาสิ แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเข้าสู่นี้เอาขอขยับ bet เลยทั้งนั้นนะขยับ bet เลยทั้งนั้นนะ5,000เป้ง3,000อีกเป้งนึกว่าจะเป้งอีก ต้องให้เข้าสูตรไง ต้องให้เข้าสูตรไง ไปครับผม ไปครับ1ช็อต1,000 2,000 2,100 4,500เป้งครับผม1,900เป้งครับผม600 600ลุยต่อครับผม ไปครับผม1ช็อต1,600ไปครับผมอีก1ช็อต3,000ไปอีก1ช็อตครับผม6,000ไป ทรงมันแบบโคตรหน้าออกอะทุกคนทรงมันแบบโคตรหน้าออกจริงๆ ไม่ออกทรงหน้าออกแต่ไม่ออกครับผมมา ผมขอดอกสุดท้ายเลย รู้แล้วรู้รอดกันไปดอกสุดท้ายนะครับผม ปิดเทอร์โบมาครับผม มาแล้วครับผม300โอ้โหเบาจัดมาครับผมตรงนี้3,600 600มาอีกแถวนึง มาอีกแถวนึง9,600มันต้องอย่างนี้ดิครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม